ครับ ได้มิมมาหนึ่งรัง ให้เขาไปทำรังต่อ ไปทำรังต่อเลยครับ อันนี้เดี๋ยว พ่อจะเอาไปกินนะ กินน้ำผึ้ง กินนมผึ้ง บำรุงร่างกาย ส่วนตัวผึ้งก็ไปทำรังนะ หาทำรังเลยอยู่ในสวน ทำได้สบาย ครับ ได้รังเรียบร้อย ตัดกิ่ง ปิดฝาไว้ โอเค เรียบร้อย นี่ครับ ไผ่ ไผ่หวาน ไผ่บงหวานเพชรน้ำหนึ่ง เพชรน้ำผึ้ง โอ้โห กอมันรกครับ เดี๋ยวจะต้องสางกอ เพื่อให้หน่อเขาแตก อันนี้หน้าฝนละ